เรื่องย่อนวนิยายฉันชื่อ Ye Haoran และฉันเป็นนักเรียนฉันคิดว่าฉันจะกลายเป็นอีตัวข้างถนนหลังจากเรียนจบแต่ไม่คาดคิดว่าระบบวิวัฒนาการขั้นสูงจะตื่นขึ้น คนอื่นต้องฝึกฝนอย่างหนักแต่ฉันแค่ต้องนอนลงและทำสิ่งต่าง ๆ เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ตัวเลือกอุกอาจเกิดขึ้นทีละอย่าง และ Ye Haoran ไม่สามารถควบคุมหัวใจที่ตื่นเต้นและมือที่สั่นเทาของเขาได้ ตัวเลือกที่หนึ่ง ไปโรงเรียน โรงเรียนใดที่คุณต้องการไปล่าสัตว์ระดับเทพโดยตรง รางวัล โกศ ตัวเลือกที่สอง แค่หาเหตุผลในการกอบกู้โลกและออกจากห้องเรียน รางวัล โอกาสวิวัฒนาการของวิญญาณที่ทำสัญญาเพิ่มขึ้นหนึ่ง ทางเลือกที่สาม ไปเดทกับเทพธิดาโดยตรง รางวัล ความโปรดปรานของเทพธิดาที่มีต่อคุณเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตายสิ Ye Haoran เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมมากที่เคารพอาจารย์ของเขา ดังนั้นเขาจึงเป็นธรรมชาติ ออกจากห้องเรียน แรงเป็นที่หนึ่ง ผู้ชายตรงๆ มันคืออะไร ผู้หญิง มันส่งผลต่อความเร็วในการวาดมีดของฉัน